นายวิญญาชาติมนตรี ทนายความของนายทักษิณชินวัตร เปิดเผยว่าวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จะเดินทางไปศาลอาญาด้วยตนเอง ตามนัดในการตรวจพยานหลักฐานคดี ที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 8 เป็นโจทยื่นฟ้องนายทักษิณเป็นจำเลยในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 กรณีเมื่อปี 2558 นายทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้ โดยมีเนื้อหาพาดพิงสถาบันสำหรับการสืบพยานมีทั้งหมด 7 นัด โดยฝ่ายโจทก์นัดในวันที่ 1 2 และ 3 กรกฎาคม 2568 นัดสืบพยานฝ่ายจำเลยจะสืบพยานในวันที่ 15 16 22 และ 23 กรกฎาคม 2568 หลังจากนั้นศาลจะจัดทำคำพิพากษาต่อไปปปช.เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กรณีดำรงตำแหน่งครบทุก 3 ปี โดยนายแสวงและคู่สมรสมีทรัพย์สินรวม 50.2 ล้านบาท ไม่มีหนี้สิน โดยนายแสวงถือครองทรัพย์สิน 28.2 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นเงินฝากและเงินลงทุน ครอบครองที่ดิน 1 แปลงที่จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับมาเมื่อปี 2540 มีทรัพย์สินอื่นกว่า 10.6 ล้านบาท รวมพระเครื่อง 530 องค์ มูลค่า 8,600,000 บาท พระพุทธรูป 73 องค์ เครื่องเสียง แผ่นเสียง ภาพศิลปะ รวมหลายรายการ ขณะที่นางรุ่งทิวาภริยามีทรัพย์สิน 21.9 ล้านบาท ไม่มีหนี้สิน ทรัพย์สินรวมของภริยาได้แก่ที่ดิน 5 แปลง อาคาร 4 หลัง ทองคำ กระเป๋าแบรนด์เนม และเงินให้กู้ยืม กรณีเจ้าคุณอาจ หรือพระเทพวชิรปาโมกข์ เจ้าคณะภาค 14 15 และเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพ ได้ลาสิกขาที่จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีรายงานว่าได้เดินทางข้ามไปที่สปป.ลาวแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 เจ้าคณะภาคที่ 1 2 3 แต่งตั้งพระพรหมวชิรรังสี เจ้าคณะกรุงเทพมหานครเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพ ขณะที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กล่าวว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น ขณะนี้ยังไม่พบข้อมูลว่าอดีตเจ้าอาวาสกระทำความผิดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือการพนันออนไลน์ แต่หากสืบสวนสอบสวนแล้วพบความเชื่อมโยง ทางตำรวจจะดำเนินการตรวจสอบอีกครั้ง สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา โพสต์คลิปวิดีโอปลอมเสียงโดยใช้ AI พร้อมแจ้งเตือนประชาชน อ้างว่ามีบุคคลไม่หวังดีจากประเทศไทย ได้สร้างวิดีโอปลอมความยาว 29 วินาที โดยนำภาพวิดีโอของสมเด็จฮุนเซน ในโอกาสพบปะหารือกับเจ้าหน้าที่ราชการจังหวัดพระวิหาร เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2568 มาตัดต่อร่วมกับเสียงพูดภาษาไทย เลียนเสียงหลอกระดมทุน เพื่อสร้างกองทัพสู้รบกับไทย โอนเงิน 300 บาท แล้วจะคืนผลประโยชน์ให้ทันที 50,000 บาท เมื่อชนะสงคราม โดยขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนโปรดใช้ความระมัดระวังอย่างสูง ต่อบุคคลไม่หวังดีเหล่านี้ และขอให้ร่วมกันช่วยลบทำลายข้อมูลเท็จเหล่านี้อย่างทั่วถึง